หาจิ๊กซอว์ยังไงสายฟรีได้ หนึ่งพัน ภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับเดี๋ยวครับผม โอเคครับผมมาชุดรวม Limited Pro นะฮะเราจะได้เตะคนไหนซึ่ง ตอนนี้
Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูก เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และร้านนี้ยังสามารถเติมได้ทั้ง ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass และยังมีเกมอื่นอีกมากมายให้ท่านผู้ชมได้เลือกเติม สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปทางเพจ Elastic Shop หรือ แอดไลน์ Elastic Shop ได้เลยนะครับผม และสามารถเติมได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผม การเติมต้องรอคิวสักครู่นะครับ และต้องเป็นบัญชีของบริษัทเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจไปเติมไปเติมกันเลยครับผม Let's go
สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไร ผมก็ยังคิดไม่ออกแต่เราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมผมได้ทำการเติมพาร์ทเข้าไปนะครับผมผมก็จะทำการ รับนะครับผมพาร์ทตอนนี้ผมก็ได้แค่นี้แหละนะครับผมแล้วก็ได้แต้ม เอฟ ซี มาหกร้อยนะครับตอนนี้ผมมีแต้มอยู่เจ็ดสิบที่ได้จากพาร์ทนะครับผมและผมก็จะมาบอกวิธีการหาจิ๊กซอว์ยังไงสายฟรีได้ หนึ่งพัน ภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับเดี๋ยววันนี้ มาบอกนะครับอันดับ แรกนะฮะเราขอไปเปิดแพ็คก่อนละกันก่อนที่เราจะมาบอกนะครับโอเคเราจะไปเปิดแพ็คกันดีกว่าครับผม แพ็คเนี่ยก็จะมีอยู่ สามพัน เพชร ซึ่ง สามพัน เพชรนี่ครับได้ นี่ละกันนะครับผมกดไปเลยโอ้โหได้ตัวเก่าอีกแล้ว ได้ตัวเก่าอีกแล้วครับท่านผู้ชม ได้ตัวเก่าอีกแล้วจะเป็นตัวอะไรโอ้โห ดับเบิล ครับ ว่าแล้วไงตัวเก่า และ หกร้อย เอฟ ซี Point เราจะไปทำอะไรกันดีนะครับ หกร้อย เอฟ ซี Point เนี่ยมันได้แพ็คอะไรบ้างนะ ผมก็จะมาแบบงบน้อยนะครับวันนี้นะครับผมผมไม่ได้เติมเข้าไปเยอะนะฮะ โอเคขอแพ็คนี้แล้วกันนี่ครับผมขอตัวใหม่ๆมาแล้วกันนะครับไปเลยครับผม โอเคครับผมมาชุดรวม Limited Pro นะฮะเราจะได้เตะคนไหนซึ่ง ตอนนี้ มาลุ้นแน่ๆได้แน่ๆแล้วตัวใหม่ที่ผมไม่เคยได้ และเราไปลุ้นพร้อมกันครับ ลุ้นพร้อมกันครับผมเราจะได้ตัวอะไร และเป็นโปรตุเกสครับ ซี บี ครับผม แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ โอ้โหและเป็นรูเบนดีอาร์ครับผมหนึ่งร้อยสิบสองไอ้ เปิดแรกมาก็ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะฮะเกเราเหลืออยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนี้มาแบบงบน้อยจริงๆครับ ไป ได้อะไรหรือเปล่า ปึ๊บ อ่าได้ สี่พัน ว้าว
Wow.
ได้ สี่พัน เพชรครับก็ขอแพ็คนี้หน่อยแล้วกันนะครับ ไปเลยครับผม หลุนไปครับ เปิดไปเลยครับ โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมมาบอกแนวทางการหา จิ๊กซอว์แล้วกันนะครับ เฮ้ยได้ได้ได้อยู่ มาจะมาบอกครับว่า แนวทางการหาจิ๊กซอว์วันนี้ สายฟรีเป็นอย่างไรกันบ้างและมันได้ผลจริงๆครับมันได้ผลจริงครับผมรับประกันได้เลยว่า หนึ่งพัน บวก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 อย่างแน่นอนนะครับโอเคนะฮะตอนนี้เดี๋ยวไปดูแต้มดีกว่าครับว่าผมได้แต้มเท่าไหร่นะปัจจุบันตอนนี้นี่ครับผมตอนนี้แต้มผมมีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับซึ่งนักเตะที่ผม มีอยู่และยังไม่แลกอีกนะครับผม อีกสองร้อยยี่สิบครับ ผมก็จะแลกไปเลย เมื่อกี้นะครับหลังจากที่ผมเติม Star Pass ไปแค่เจ็ดสิบเท่านั้น เจ็ดสิบนะ ถ้าเอาไปลบกันเนี่ย แต้มผมก็จะเหลือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนี่เลยครับผมได้จากการ เล่นกิจกรรมนะครับผมซึ่งผมยังไม่ได้แลกใน week นี้ผมจะไปแลกใน week ถัดไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันดีกว่าว่าเราควรทำยังไงกันบ้างครับผมวิธีแรกนะครับมาตรงต่อเวลาพิเศษครับเดี๋ยวผมพาไปแบบเรียวๆแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับผมใครที่ยังไม่รู้นะส่วนใครที่รู้แล้วก็ ดูเป็นความบันเทิงได้นะครับผมโอเคครับผมมามาตรงแลกเปลี่ยนก่อนนะครับผมแล้วก็ไปตรงนี้ครับ ตรง ต่อเวลาพิเศษครับ เสร็จแล้วครับผมเราก็แลกนะแลกพวกที่เรามีอยู่ให้หมดนะครับ แลกตัวนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่ สี่พัน อาจจะไม่พอซึ่งแต้มนี้ครับผมมันต้องใช้ ประมาณ ประมาณ ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน ถึงจะสามารถ ใช้ได้เดี๋ยวผมมาแลกให้ดูแล้วกัน ห้าพัน ต่อเวลาพิเศษเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้มีคำตอบครับผมบอกเลยครับว่าสบายใช้งานได้ยาวๆสำหรับวิธีนี้เพราะว่ามันรีวันต่อวันอยู่แล้วครับซึ่งมาตรงนี้ครับผม เอ่อไฮไลท์ประจำวันครับมาตรงที่ไฮไลท์ประจำวันและมาตรงนี้ครับผม นี่เลย ตรงนี้ครับจะรีวันต่อวันนะครับซึ่งจะมีโอกาสได้ทั้งจิ๊กซอว์ และ แต้มพรีเมียร์ลีกที่เอาไว้ใช้เสาะหานักเตะนะครับผม เราก็สมมุตินะเราแลกไปครับ ผมใช้วิธีนี้ แบบเรื่อยๆเลยนะทุกวันเกือบทุกวันนะครับผมเห็นไหม ได้มาแล้วครับหกสิบจิ๊กซอว์ครับหาได้แบบ ง่ายๆหาได้แบบง่ายมากครับผมวิธีหาจิ๊กซอว์นะ เนี่ย นี่คือวิธีแรก บอกเลยว่านี่คือวิธีแรกที่ ได้ง่ายมากๆครับเนี่ยหกสิบได้มาแล้วหกสิบครับตอนนี้ผมมีอยู่พันสี่ เป็นไงวิธีหาง่ายครับผมซึ่ง เอานักเตะที่ไม่ได้ใช้งานไป แลกครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีต่อไปครับเราจะมาเปิดหน่อยละกันเพราะว่าผมได้มาอีกสามร้อยนะครับผม เปิดไปครับ ลุ้นลุ้นลุ้นหน่อยให้มันได้ลุ้นลุ้นหน่อย เตะไป เตะไปแล้วครับ ได้เป็น ได้เป็นเห็นไหมจิ๊กซอว์อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ก็คือเติมนะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะกับการหานะครับผมโอ้โห ใช้ใช้สี่ร้อยเลยลูก แต่สี่ร้อยเราก็อาจจะยังก่อนแล้วกันนะครับโอเคและวิธีต่อไปวิธีต่อไปก็เบสิกง่ายๆครับนั่นก็คือกิจกรรมการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกที่เอาเข้ามานั่นแหละนะครับผมก็เป็นกิจกรรมของพวกนี้นะครับผมเราก็จะสามารถรับได้แล้วก็ จะให้แบบไปเล่นเล่นกิจกรรมแล้วก็สามารถรับตรงนี้ได้นะครับแต่ว่า ฮะ โอไบตัน ร้อยสิบครับ อ่ะเราก็เล่นไปเรื่อยๆครับเห็นไหม มันก็จะมีให้เล่นอย่างเงี้ยครับผมบางอันถ้าถึงตรงนี้มันก็จะไม่ปลดล็อกรออีกสัปดาห์หนึ่งก็จะปลดล็อกหรือไม่ก็พรุ่งนี้นะครับผมใช่ไหมพวกนี้ครับเราก็จะได้พวกแต้มแรงด้วยครับผมได้ทั้ง อ่าจิ๊กซอว์นะครับผมอาจจะน้อยแต่ว่าก็ได้อยู่นะครับผมและวิธีต่อไปที่ควรทำมากๆนะครับผมนั่นก็คือดันแรงขึ้นนั่นเองแรงขึ้นเนื้อผมบอกเลยว่าสบายมากแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้รัน ดันขึ้นแชมเปี้ยนทั้งหมดนะครับผมผมยังไม่ค่อยว่างที่จะเล่นนะครับผมตรงนี้ครับมันจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับในการเล่น รางวัลนะครับผมเห็นไหมแต่ละด่านนะครับมันก็จะมีนักเตะให้เราในแต่ละกิจนะครับผมมันก็จะมี เยอะแยะนะครับผม โดยรวมได้เกือบ ถ้าแผงหนึ่งอ่ะได้เกือบสองร้อยเลยนะถ้าแบบใครดูดีๆหน่อยหรือ ร้อยสองร้อยขึ้นอ่ะพูดง่ายๆครับมีโอกาสได้หนึ่งตัวแล้วแน่ๆนั่นแหละนี่ครับผมผมบอกเลยครับว่า สัปดาห์นี้ ผมได้ โดยไม่เติมนะถ้าไม่รวมวันนี้นะวันนี้ก็คือแบบผมเติมไปแล้วเลยครับผม เติมแต่ว่ามันก็แค่ ได้มาแค่ ร้อยกว่าจิ๊กซอว์นะครับผมสำหรับการเติมแต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีจริงๆและบวกดวงด้วยนะ นั่นแหละครับ ถ้าบวกดวงด้วยมันก็จะได้จิ๊กซอว์แต่มีวิธีหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเล่นทุกวันและไปเปิดทุกวันนะครับผมนั่นก็คือตรงต่อเวลาพิเศษนั่นเอง บอกเลยครับว่าโอ้โหถ้าใครยังไม่รู้เนี่ย ต้องไปเล่นนะฮะ ต้องไปเปิดนะครับผมสำหรับไฮไลท์ประจำวัน ต้องนะ เนี่ยทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากครับหาตรงที่มันมีจิ๊กซอว์ หาตรงที่มันมีจิ๊กซอว์เลย เนี่ยเอาแพ็คนี้แพ็คเดียวเราบางวันเนี่ยอาจจะได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ในครั้งเดียว นะครับผมโดยเฉลี่ยก็ประมาณสองร้อยอ่ะเกือบสองร้อยต่อวันน่ะ ถ้าใครดวงดีหน่อยนี่ครับผมและนี่ก็คือวิธีหา จิ๊กซอว์แบบทางลัดแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ ยังไม่รู้นะครับผมนี่ก็มาบอก แนวทางให้ได้รับชมนะครับผมแม้ก็ได้มาอีกสิบแล้วนี่ก็คือสายฟรีแบบจ๋าๆเลยครับผม ประมาณนี้ ท่านผู้ชม วันนี้มาแนะนำแนวทางสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็สามารถเอาไปใช้ไปเล่นกันได้นะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้แล้วก็มาเปิดแพ็คเล็กๆน้อยๆครับผมผมคิดไม่ออกจริงๆวันนี้ผมเลยมาตั้งข้อแล้วครับวันนี้ วิธีหาแต้มจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับผม แต่ว่าถ้าสัปดาห์ต่อไปอ่ะมันอาจจะแบบ ยากหน่อยอาจจะใช้ดวงหน่อยนะครับผมสัปดาห์ต่อไปที่หลังจากที่ได้ หนึ่งพัน แล้วเพราะว่าบางครั้งเนี่ยแรงค์มันก็จะตันที่ นักเตะนะมันก็จะพวกแชมเปี้ยนเนี่ยมันก็จะได้ไม่ได้นักเตะละนะครับผมส่วน ตอบแล้วพิเศษนี่ก็คือแนะนำนะครับผมใครที่ทางลัดนั่นแหละครับคือหนึ่งวิธีครับที่ผมใช้ณปัจจุบันนี้นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้และสำหรับใครที่รู้แล้วฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันทุกช่องทางครับผม ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ